วันนี้ที่จังหวัดพิจิตรจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้เกิดพายุฝนพัดถล่มอย่างหนัก และมีลมกระโชกแรงในหลายอำเภอของจังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะที่บ้านจระเข้ผอมหมู่ 1 และหมู่ 2 ตำบลลังนก อำเภอสามง่าม มีบ้านเรือนประชาชนและวัดถูกแรงลมพัดถล่มอย่างหนัก สังกะสีหลังคาบ้านปลิวไปตามกระแสลม กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ได้รับความเสียหายจำนวน 50 หลัง รวมทั้งมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นระเนระนาดกีดขวางเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านหลายจุด ชาวบ้านต้องช่วยกันตัดไม้และนำสิ่งกีดขวางออกจากเส้นทางเพื่อเปิดใช้เส้นทางอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้เสาไฟฟ้าหักโค่นอีกหลายจุด กระแสไฟดับเป็นบริเวณกว้าง ประชาชนยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ในขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลลังนก และนายอำเภอสามง่าม ได้ออกสำรวจความเสียหายจากพายุดังกล่าว ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามระเบียบราชการต่อไป นอกจากนี้ลมได้พัดเอาต้นข้าวของเกษตรกรชาวนาที่ออกรวงใกล้เก็บเกี่ยวหักล้มระเนระนาดได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะต้นข้าวหอมมะลิ 105 ในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอสักเหล็ก อำเภอวังไสภูน อำเภอสามง่าม อำเภอโพธิ์ประทับช้าง และอำเภอวชิระบารมี ได้รับความเสียหาย เกษตรกรต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนกำหนด คณกิจมัชฌิมา Phichit Live News รายงาน